สวัสดีจ้า แฟนคลับตู้ถาพาแซ่บที่รักทุกๆคนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้มีแกงสาแลจ้า แกงสาแลสักกำเด้อครับวันนี้ สาแลครับอันนี้ลวกไว้ครับถ้าบ่ลวกมันจะดำ เออมันจะดำแล้วมันกินบ่น่ากินมันจะกินบ่อร่อย ก็เลยลวกไว้ ลวกแล้วใส่ตู้เย็นไว้ครับ ลวกใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็เอามาแกงมาลุ้นเนาะครับเนาะ เออนี่ก็ อันนี้ก็อัน เกี๊ยวดูกหมูอยู่ครับเกี๊ยวดูกหมูคือมันเปื่อยๆครับใส่กับเครื่องแกงครับ ใส่กับเครื่องแกงใส่มะเขือเทศเนาะครับเนาะ ใส่มะเขือเทศตามสูตรเนาะจ้า ใส่ให้มันรสชาติกลมกล่อม หวานหวานเปรี้ยวๆหน่อยนะครับ โอ้พอสีน่ากินเนาะครับน่าจะล้ำขนาดอ่ะพอเนาะ กำลังเดือดเลยครับเดี๋ยวเราให้อันดูกหมูเปื่อยๆก่อนนะครับเนาะแล้วก็เอาสาแลใส่เนาะครับเนาะให้มันเปื่อยก่อน สักกำครับรอสักกำก่อน ให้มันเปื่อยๆก่อนเนาะครับเนาะ สาแลมันก็จะเป็นอันหน่วยจะอี้นะครับลูกจะอี้นะครับนี่ครับสีสาแลเป็นอันพืชทางเหนือครับ เป็นพืชทางเหนือเปิ้นทางเหนือเปิ้นกินครับเป็นอาหารที่ ถ้าออกหน้าเดือนอันธันวามกรานี่โอ้ราคาดีขนาดละครับโลละแป้งนะครับ มันจะตุ่มๆจีๆนะครับแกงยัดล้ำละครับ ครับเป็นอันพืชทางเหนือนะครับนะ ส่วน เครื่องแกงนี่ก็มี ก็จะมีพริกแห้งนะครับพริกแห้งพริกขี้หนู พริกแห้งพริกขี้หนู ตะไคร้ ข่า หอมแดงหอมเทียมนะครับกะปิ ตำใส่กันครับ แล้วก็ใส่ถั่วเน่าสักสองสามแผ่นนะครับนะตำใส่กันเป็นเครื่องแกงครับ ทีนี้ก็เอามา เอ่อเอามาใส่ใส่หม้อแล้วก็ใส่เติมน้ำลงไปต้มเพื่อ น้ำมันเดือดนะครับก็เอาดูกหมูลงใส่เนาะครับเนาะ นี่เครื่องแกงก็ย่างตีว่าไปตะกี้นะครับเครื่องแกงนะครับ แกงสาแลนี่เป็นอาหารตั้งเหนือครับเปิ้นนิยมกินครับ ล้ำขนาด บางสูตรบางคนเปิ้นก็ใส่เส้นขนมเส้นนะครับใส่เส้นขนมเส้นตัว บางบางคนก็ใส่วุ้นเส้นเจ้า แล้วก็ บางคนเขาก็จะใส่ผักละใส่ผักละใส่ผัก ใส่ผักแค นะครับ บางคนก็บ่ใส่แล้วแต่ครับ อ่าเดี๋ยวจะเอาอันสะแลลงเนาะครับเนาะกระดูกหมูเปื่อยแล้วครับ เอาละครับใส่สะแลลงแล้วนะครับ ใส่สะแลเรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังเดือดละ สุกเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะใส่ผักแคไอ้ผักผักแคเนาะครับเนาะเดี๋ยวใส่ผักแคก่อน ผักแคครับ ใส่ผักแคลงไป ใส่ผักแคลงก่อนครับ ได้รสชาติอร่อย ล้ำแต่ละครับ ล้ำแต่แต่นะ โอ้หอมโซะเลยครับ หอมโซะเลยเดี๋ยวจิ้มพอนะครับเนาะ จิ้มพอก่อน อืมจัดล้ำเลยครับเน็ตขนาด ล้ำล้ำพี่น้องเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้กินแล้วครับเอาผักแคลงแล้วก็ เดี๋ยวจะเอาผักละลงนะครับเอาผักแคซุกก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยว ตอนนี้เอาผักละลงแล้วครับ ผักละลงนะครับเนาะ หอมผักละแล้วครับนี่ ผักละลงแล้ว ผักละลงซ้ำ หอมแหมละผักละลงกับหอมตึกหอมตึงเลยครับ หอมโซ่เลยพี่น้องเฮ้ย ลูกหมู ผักละลง เออพอละครับตอนนี้กินได้แล้วครับ ผักละลงแล้ว บ่ดีอันคือผักมันเหลืองเดี๋ยวมันบ่น่ากินคือผักเขียวๆจะอี้แหละครับ กินทำกำก่อน เม็ดขนาดพี่น้องเฮ้ยแกงสะแลเนาะ ตู้ถาพาแซ่บพาแกงสะแลครับวันนี้ เดี๋ยวกินด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะ กินด้วยกันครับ ขอบคุณจัดนักนะครับเด้อพี่น้องที่ มาชมเข้ามาพอมาชมการแกงสะแลของตู้ถาพาแซ่บเนาะครับเนาะ ตู้ถาพาแซ่บ แกงสะแลคือพี่น้องกินครับ ขอบคุณจัดนักครับขอคือลำลำรวยๆโชคดีมีชัยครับสุขภาพแข็งแรงเนาะแฟนครับตู้ถาพาแซ่บทุกๆคนเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแต่อี้ก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวไปกินละขอบคุณครับ